่วมพาเที่ยวโดย t o y ยต้าบัสความพอใจที่บอกต่อเอเจ d h ว m ดีโ e มเ e เตอร์พระเอกตัวจริง เจ้าเล่ห o ดลาบ่เหมือนกอนโดลาของอิตาลีเลยเม l l ค l m เดอแอมเบสเดอรูม d ยสกอรพิเอมเชล s บสแล b เริ่ย r แฮปปี d a ุ่ยเดอแอมเบ h a ดอร์ทูแ y มเ a สเด a ร์แอนด m มาดา d เข้ามบ o ออนเด d this boat used for the kingdom นะ only for the king on the old day and after that the king number seven he say why anyone can use it after that anyone can buy this b o a r for use after the king number seven we call king อินทวิชาวิทยานนท์อ๋ออินทนนท์ เอา Why is t h a เฮ้ทำไมเองคะ When we take it out of the mouth ว y าย y On the old day w e do l i k e this อย่าเชียงไม้ที่เป๋ This is also for fish อ h อ No sir For snake sir Ah for snake Yes แล้นี้ก็เป็นเครื่องมือในการจับงูค่าคุณผู้ชมที่เราก็ทิมกันไปทิมกันมานี่ก็คือลองดูว่าเข้าไปแล้วออกไม่ได้ครั่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้นี้เราได้สั่งเรื่องราวของคนล้านนากันไปแล้วนะคะ คราวนี้ละค่ะขณะเนี้ยเรากำลังลองชดูใช้ชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมฝั่งสองแม่น้ำปิงนี่นะคะคุณผู้ชมคะดูสิครัว่ามีทั้งใหม่และเก่ามาให้เราได้ดูกันนะคะคุณผู้ชมคะก็น้ำแม่น้ำปิงนี่เขาบอกว่าไหลไปตู่แม่น้ำเจ้าพยาด้วย <Okay. S 1> ใช่ไหมคะ mm hmm. น่าสนใจทีเดียว so in in Korea do you have a, this kind of cruising เราดต้ r ออะไรว่ไหมค่ e ที่ไต้ห l ันคือดินที่วันค t อดินที่ s t ้หวันคือดิที่ไตหวัคอดิที่เราหวคืด่ไคอดินที่ต้หนคดินี่ไ้หวานคือดินี่ไต้หวันคืนที่ไจะเป็นพือดที่้หวนคินที่้วันอ y ิ u have g o n d o l a ื e ดินที่วนี่ไต้ l a ัน e a อวันคือดิ n In, in Rome we have the Tiber and ah. we have cruises on the Tiber now. The, on there? On Typer, the, oh, no, no. the river Tiber. On oh, the river yeah. Tiber. Nobody falls down? But I cannot guarantee <laughs> that over the centuries <laughs> maybe someone fell. But uh, generally you don't fall. fall. They are very expert, oh, is it? Uh, so experienced uh, in cruising down.